ค่ะเราก็ซื้อกับข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ
กำลังวางมันกำลังวางวาง
ค่ะ นั่นค่ะนี่ค่ะตลาดนัดเทพานะคะ ให้ดูจากด้านหลังพอนะคะ
เอาไว้เดี๋ยวนั่งมาละใช้รีวิว
ให้ดูจากด้านหลังก่อนนะคะ
ตรงนั้น เห็นยังน้ำนักเล่นนะ
ค่ะรถเยอะนะคะเมื่อกี้กับโดนรถชนเลยค่ะ
เองไม่สนามโบน
โดนกลางหนุน <laughs> นั่นค่ะ
โคกเลยไม่มีสึกโคกกันใช่ไหมเลย
จะเคยไปซื้อร้านฟ้าเรียกก็ได้
รถตัดเขาค่อยการรถตัดไง
ฮะ
ส่งขวดเลย
จ้ะ
พวกคนสุด
ตลาดนัดเทพานะคะ
ที่บ้านเลยเขา
เดี๋ยวได้ฟ้าเรียกอะไร
เออเจอฟ้าเรียกก็ได้จะได้โทเธอของโทพ่อละฟ้าเรียก
เดี๋ยวฟ้าเรียกโทร
เจอร้านฟ้าเรียกก็ได้
ก็รถยากันเนาะ
เออ
มอที่ยอดเลยกันรถไปดิ รถไกลยางเขาค่อยเดินกันละ
เอาสุดฟ้าเรียก นี่มาตรงนี้
เมื่อกี้พ้นโลตัสเทพาแล้วนะคะ นี่ค่ะเซเว่นเทพาค่ะ ในนั้นด้วยค่ะคลินิกเทพาแล้วมันเป็นสวนสาธารณะสำหรับเด็ก
ขึ้นมาได้
หลานนู้นนะบ้านเราได้โคกนะ
นะคะเข้าไปทางโซนนั้นเลยค่ะ
ป้าโทรหานาได้เห็นหมาเด็ก
ฮะ
น่าป้าเหวก
เว้ยอะไรนั่นน่ะคำเลยเบ้อ
รอแป๊บหนึ่ง
เว้ยทำไรนี่
ตรงนี้นะคะสวนสาธารณะเทพานะคะ ตรงนี้เขาจะขายของหน้านะคะ ด้านในนู้นเขาจะเป็นแบบว่าสวนเด็กเล่นแบบว่าเป็นแบบว่าของเด็กเล่นนะคะสไลเดอร์อะไรแบบนี้ค่ะ
ลงนี่จอด
แล้วก็มีที่ออกกำลังกายด้วยนะคะ
นี่
อย่าลืมมาแวะซื้อนะคะของตรงนี้นะคะถูกๆเพค่ะ
นี่เขาแหวกนี่แหวกนี่เอาแหวกนี่ก่อนเอาแหวกนี่ยังไงล่ะ อันน่ะ แหวกนี่ไง
ตรง